สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาและชาวราศีมังกรนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่วันนี้มีเรื่องเล่า คลิปนี้นะคะ แอดมินพยากรณ์ ดาวพระราหูหรือว่าเจ้าเรือนกระดุมพระของคุณนะคะ ย้ายกลับเรือนเป็นเกษตร ในวันที่ 5 พฤษภาคม ต้องเรียกว่ากลับมาในรอบ 18 ปี หลังจากออกไปละเหเล่ร่อนบุกตะลุยไปทั้ง 11 ภพเรือน และพระราหูนั้นเข้าเรือนไหนก็กระทบให้เรือนนั้นเกิดการเปลี่ยนแปลง เล็งเรือนไหนก็เกิดการเปลี่ยนแปลงดีร้ายก็ไปตามตำราอย่างที่แอดมินทำนายมาให้ฟังอยู่เรื่อยๆนะคะ ในวันที่ 5 พฤษภาคมเนี่ย ดาวพระราหูของคุณนะคะ ได้ตำแหน่งปกิณกะโชคบุญสุรา นะคะ เป็นราหูให้คุณในเรือนที่2 เป็นภพกระดุมพระเรือนการเงินของชาวมังกร และพ่วงด้วยตำแหน่งเกษตราธิบดีนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าเมื่อดาวตั้งรับดีเนี่ย ก็จะให้คุณแก่ดวงชะตาอย่างสูงที่สุด เช่นตำแหน่งหน้าที่การงานสูง เพราะมันก็จะขยับวิทยาฐานะ ขยับในเรื่องการเงิน ขยับในเรื่องฐานะ ขยับในเรื่องความเป็นอยู่ สุขสบายมากขึ้น บางคนก็ได้เป็นเจ้าของห้างร้านบริษัทที่ใหญ่โตขึ้น บางคนก็ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ส่วนคำว่าปกิณกะโชคบุญสุรา ถือว่าเป็นเกร็ดย่อยในหนึ่งอย่างที่มันเกี่ยวข้องกับราหูนะคะ ที่จริงๆเราต้องเรียกว่าราหูให้คุณบุญสุรา อันได้แก่ราหูที่จะสถิตในเมถุนตุลและกุม ราหูที่อยู่ในตำแหน่งเหล่านี้นะคะ จะให้คุณนะคะ แล้วก็ ถ้าจะให้คุณมากจริงๆอ่ะ ตำแหน่งของราหูจะต้องกุมอยู่ที่เมถุนตุลและกุม อันนี้ให้คุณอย่างหนักแน่นเลยนะคะ มีอำนาจวาสนาหนักไปกว่านั้นอีก แต่ของเราก็ใช่ย่อยนะ ของมังกรก็ใช่ย่อยนะคะ ก็ต้องเรียกว่าทั้งตำราเดิมแล้วก็มีตำราจักรธิปนีโดยเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระปรมานุชิตชิโนรสท่านเขียนถึงพระราหูในเรือนที่2หรือการเงินว่า ผีว่าพระราหูอยู่ราศีกุม ผู้นั้นจะมีบุญลาภมากเห็นไหมคะ ในห่วงวันที่พระราหูเข้า 5 พฤษภาคมนะคะ ถึง 19 พฤษภาคมเนี่ย พระเสาร์เนี่ยยังอยู่ด้วยกันนะ พระเสาร์ยังตั้งรับอยู่นะคะ แน่นอนว่าดาวทั้งคู่เป็นเพื่อนร่วมรบนะคะ เพื่อนร่วมรบนี่มันยิ่งกว่าเพื่อนตาย มันแบบเป็นเพื่อนสนิท เพราะมันเป็นเพื่อนรอดตาย ถูกไหมคะ ราหูนี่ไม่รักใครเลย รักแค่พระเสาร์นะ เพราะอะไร เพราะพระเสาร์แบ่งบ้านให้อยู่นะคะ ดังนั้นจึงเรียกว่าเป็นช่วงจังหวะโชคชะตาของเจ้าชะตาใน 14 วันที่ค่อนข้างดีนะคะ และจะดีอีกครั้งช่วงดาวพระเสาร์เนี่ยถอยกลับมาในวันที่ 23 สิงหา แต่มันอาจจะดีไม่มาก มันเป็นเรื่องของการรื้อฟื้นขึ้นมากลับมาทำให้ดี แต่ช่วงเสาร์ตั้งรับเนี่ยในช่วง 14 วันเนี่ย แล้วทั้งเสาร์ทั้งราหูเป็นเกษตรทั้งสองดาวนะคะ เมื่อเกิดเหตุแบบนี้จึงเรียกว่าไม่มีทางยากจน เงินทองไม่ขาดมือ เกียรติยศนะคะ เขาเรียกว่าเงินทองไม่ขาดมือ เกียรติยศเลื่องลือชื่อเสียงปรากฏ ร่ำรวยแน่นอน ในปีนี้อยู่ที่เจ้าชะตาจะรวยมากหรือรวยน้อยเท่านั้นนะคะ ราหูอสุรินร่วมปะทะถูกพระเคราะห์เสาร์ สวัสดีโชคยุพเยาวดารุณจะสมปอง เกิดการจนาเนืองอธิษฐานอเนกนอง สินทรัพย์ทั้งหลายผองจะรู้เสร็จประสงค์ตนเนี่ยนับว่าเป็นความสำคัญมากๆกับชาวลัคนาราศีมังกร เพราะร่วมกันในเรือนกดุมภะ นะคะ โครงบทนี้จะเห็นว่าตำราเก่าหนุนที่ลักษณะของดาวนะ ไม่ใช่ความหมายของการเป็นเจ้าเรือนนะ ก็คือเสาร์กับราหูร่วมกัน นะ ค่อนข้างชัดเจนเลย เพราะฉะนั้นต้องบอกว่าแทบจะทุกลัคนาราศีอะ ครั้งนี้ราหูตำแหน่งเนี้ยเป็นตำแหน่งโปรยทรัพย์นับอนันต์ให้ทุกคน นะในแบบโชคลาภความสำเร็จยิ่งใหญ่ ยกเว้นถ้าตกอยู่ในเรือนร้ายก็จำเป็นต้องแก้ไขกันไปก่อน เรียกว่าเหนื่อยก่อนถึงจะรุ่งเรืองนะทุกขลาภต้องไปจัดการต้องไปแก้ไขสำหรับเรือนร้าย แต่ถ้าแบบของชาวมังกรก็จะ พบได้ว่า คุณธรรมน้ำมิตรคุณธรรมความรู้ความสามารถ ของเจ้าชะตา พระราหูให้เงินของคุณ คำพูดของคุณนะคะ ส่งผลสำเร็จ พระเสาร์เนี่ย จะมีช่วงที่เดินหน้าเข้าไปอยู่ในเรือนสหัชชา เสาร์คือตัวเอง ประกอบกับพระราหูเป็นเงินนะคะเพราะฉะนั้นมันเป็นห่วงจังหวะเวลาที่ชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยจะต้องขายตัวเอง ที่หมายถึงขายความรู้ความสามารถบุคลิกคุณภาพ ถ้ารู้สึกว่ามันยังไม่มากพอ เสาร์เนี่ยไปอยู่ในเรือนของพระฤหัสคือการเรียนรู้ ให้เจ้าชะตาเรียนรู้เพิ่มเติมเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ อย่างที่แอดบอกตอนต้นไง ราหูเข้าเรือนไหนก็เปลี่ยนแปลงเรือนนั้น แม้เข้าในเรือนเกษตรเดิม เจ้าชะตาก็ควร รีบเปลี่ยนแปลงปรับปรุงพัฒนาตัวเองให้มันไปในทิศทางที่ดี อย่าอยู่กับที่นะคะ ราหูตำแหน่งเนี้ยต้องเรียกว่าเป็นการเจรจาด้วยนะคะ จึงเรียกว่าทุกการเจรจาทุกคำพูดทุกการเดินหน้าทุกลักษณะความรู้ความสามารถของเจ้าชะตาเรียกเงินเรียกทองได้นะคะ เจ้าชะตาเนี่ย ช่วงระยะจังหวะของ 15ของ 5 พฤษภาคม 68 ถึง 22 พฤศจิกายน 69 เนี่ย สติปัญญา ความรู้ความสามารถ การสื่อสาร การเจรจา นะคะ ย่อมโดดเด่นและดีขึ้นรวมถึง เขาเรียกว่าพัฒนามากขึ้นนะคะ ขออ้างอิงดาวเสาร์นะคะ เพราะว่าพระเสาร์เนี่ยเข้าไปในเรือนสหัชชะ สหัชชะคือปัญญา พระเสาร์เข้าไปอยู่ในเรือนพฤหัส ใฝ่ดีตามตำรานะคะ ตำราเก่าจึงบอกว่าเมื่อพระเสาร์เป็นสามท่านทายหมายได้เพลิดพรายยศเงินทอง ตำราเก่านี้ เขียนโดยหลวงวิสารดรุณกรนะคะ ยิ่งหากพระเสาร์ปีนี้ราหูปีนี้ไม่ติดกาลีนะ โอ้โหนะคะ เบิกบาน เจ้าตาประสบความสำเร็จ เกณฑ์ของดาวราหูในเรือนกระดุมพระหลายคนต้องกลัวคำว่าราหูค้นทรัพย์ใช่ไหม เพราะฉะนั้นบางท่านแอดถึงทายว่ามีเกณฑ์ของการปลดหนี้ในเรื่องของภาระทางการเงินที่แบกรับมา ที่มันทุกข์มันยากอะ เพราะว่าช่วงระยะเวลานี้คุณมีโอกาสได้งานใหญ่ ประมูลงานใหญ่ได้ทำงานใหญ่ได้จับงานใหญ่ที่เกิดประโยชน์ที่มันเกิดเงินทอง ได้เกิดชื่อเสียงนะคะ เข้าสังคมใดก็ได้ทิศทางที่ดี นะคะ นี่ก็คือดาวพระเสาร์นะที่แอดขออ้าง เอาล่ะพอก่อนเรื่องพระเสาร์โปรยไปแค่นี้พอเจ้าตาย่อมรู้แล้วว่า เสาเป็นสามท่านทายหมายได้เพลิดพรายยศเงินทองเห็นไหม นะคะแอดถึงบอกไงว่า เนี่ย ชาวลัคนาราศี มังกร เสาเจ้าเรือนตนน่ะมันดีแล้วไง แล้วปีที่ผ่านมาก่อนเนี้ยราศีมังกรลัคนามังกรเนี่ย ราหูก่อนจะมาที่นี่ ราหูของคุณเนี่ย เป็นราหูเป็นสามพระภูบาลให้สถานยศเงินทองเห็นไหม แสดงว่าปีที่ผ่านมาเจ้าตาก็มีเรื่องของยศเงินทอง แม้อาจจะแบบ ไม่สมใจหมายเท่าไหร่ เพราะอยู่ในเรือนของพฤหัสซึ่งพักถอยหลังอยู่แต่คุณต้องมีเรื่องของการพัฒนาตัวเองผ่านมาละเนี่ยมันมาต่อกับพระเสาร์ที่เข้าไปในเรือนที่3นะคะได้เพลิดพรายยศเงินทองแสดงว่าขยับอีก ยศเงินทองยศก็ตำแหน่งงานหน้าที่งานหรือการเรียนอะไรต่างๆที่มันเพิ่มขึ้นนะคะอ่ะ พักพระเสาร์นะคะเดี๋ยวไม่มีอะไรไปเล่า ในตอนวันนี้มีเรื่องเล่าดาวเสาร์ใหญ่นะคะ วนกลับมาที่ราหูของมังกรจึงเป็นวาระที่จิตใจของชาวมังกรในระยะเวลาเนี้ย ไม่ใช่ฟังแอลเป็นนะมันเป็นตั้งแต่ดาวส่งผลคำทำนายแบบนี้มาว่าเป็นช่วงระยะเวลา การต้องการความรุ่งเรืองและทำได้ ความมั่นคง คำพูดด้วยนะคะ เป็นช่วงระยะเวลาที่มังกรในช่วงนี้จะมีเป็นคนที่รู้สึกถึงว่าต้องรักษาคำพูดให้มาก และพยายามทำไปตามดาวนะ ยิ่งรักษาคำพูดมาก ด้วยเหตุที่ลัคนาราศีมังกรเป็นคนหนักแน่น และก็นับถือตัวเอง ช่วงราหูมาตีกรอบเป็นเกษตรอย่างเงี้ย คุณจะใช้เหตุผลตีกรอบทุกสิ่งทุกอย่างก่อนจะรับปากรับคำกับทุกคน เพราะคุณจะ เมื่อรับปากแล้วใจขาดก็จะทำตามนั้น นะคะ ต่อให้ช่วงระยะเวลานี้ดาวพฤหัสที่โคจรเปลี่ยนทิศนะคะ พร้อมๆกันอยู่เนี่ย จะอยู่ในสถานใดก็ตาม ลัคนาราศีมังกรจะเป็นคนมั่นคงมากๆในห่วงนี้ นะคะ รอบคอบมั่นคง เพ่งเล็งแต่ว่าจะต้องสร้างเนื้อสร้างตัวปลดหนี้มุ่งไปข้างหน้าทำตัวให้มั่นคง และแน่นอนมันจะเป็นไปในทิศทางที่ดีเต็มกำลังแน่ๆ เพราะดาวมันได้ปกิณกะบุญสุรา นะคะ ก็เรียกว่าได้ตำแหน่งที่เพลิดเพลินเพิ่มขึ้นไปอีก นะคะ ดาวราหูเนี่ย เมื่ออยู่ตรงเนี้ยเจ้าตาถามแอดว่ามันยังไม่เห็นทิศทางเลยแอด คุณต้องทำตามดาว ยกระดับสติปัญญาตัวเองนะคะ ในด้านการเจรจาในด้านการเข้าสังคมใน เพราะมันมีเกณฑ์ก้าวหน้า มันมีเกณฑ์ไปพบปะพูดคุยในที่ชุมชน มันมีเกณฑ์ไปพบปะสังคมใหม่ มันมีเกณฑ์ของการไปเซ็นสัญญา ไปเจรจา ไปประชาสัมพันธ์ ไป โอ้โห มันเยอะ มีการเดินทางอยู่เรื่อยๆนะคะ เข้าสังคมไหน สังคมนั้นลุ่มหลงเจ้าตานะคะ หลงไหลได้ปลื้มนะคะ เพราะอะไร เพราะราหูเป็นคำพูด คำพูดเป็นเกษตร และเกษตรเป็นราหู คุณคิดดูมันต้องมีหลงไหลได้ปลื้ม แต่ก็ต้องคอยระวังนะ เพราะมังกรเนี่ยก็มีเกณฑ์ที่ว่า คุณอาจไปหลงไหลได้ปลื้มในคำพูดของใครสักคน โดยเฉพาะที่อาจจะเน้นไปที่คนอายุน้อยกว่า ที่เป็นลูกน้องบริวารนะคะ ดังนั้นถ้าคุณเป็น คนที่ได้ยศเพลิดพลายแล้วอะ ตำแหน่งใหญ่โตแล้วอะ ทุกเรื่องโดยเฉพาะเป็นเรื่องของคนใต้บังคับบัญชา ขอให้มีสติรับฟังยุติธรรม ไต่ตรองไม่เอียงซ้ายเอียงขวาเพียงเพราะว่าถูกชะตากับใครสักคน ไม่งั้นมีโอกาสพลาดเสียหายในเรื่องของชื่อเสียงนะคะ ช่วงระยะเวลาที่ราหูเป็นเกษตรอะ ตามความหมายล้วงทรัพย์ที่ เราข้ามไปไม่ได้อะนะคะ แอดถึงบอกไงว่าบางท่านเป็นปีแห่งการปลดหนี้ ประจวบเหมาะกับพฤหัสไต่ระดับอยู่ที่ไหนฮะ ปุตตะอาริปตันนี้ มันมีการชำระหนี้ใหญ่ จัดการอุปสรรค จัดการปัญหา จัดการหนี้แล้วเริ่มต้นใหม่แบบอลังการงานสร้างระเบิดภูเขาเผากระท่อม แน่นอน นะคะ มันเป็นห่วงเวลาที่พอหลังจากคุณปลดปัญหาปลดหนี้ หรือ ปลอดโปร่งโล่งใจ มันมีเกณฑ์ว่าไปตั้งแต่ไปปลายปี 68 ไปเข้าปี 69 เนี่ย มันเริ่มมีลักษณะที่โปร่งโล่งสบาย หรือบางคนเนี่ยอยู่ในฐานะที่มีอิสรภาพทางการเงินแล้วอะนะคะ สบายใจแล้วว่าทิศทางมันดีอะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยกระดุมพระราหูปกิณกะโชคบุญสุราให้คุณแบบเกษตรตาที่ส่งมาให้คุณในรอบนี้เนี่ย ลัคนาราศีมังกรฟังแอดไว้ว่าอย่าปล่อยให้โอกาสดีหลุดมือนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงตัวเอง การทำบุคลิกของตัวเองให้ดี การระวังวาจาคำพูดการอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะ ลักษณะดาวเสาร์ดาวประจำตัวใน2ปีต่อจากนี้ไปเตือนเจ้าชะตาว่า อย่าหมกตัวอยู่ในถ้ำเด้อ เข้าสังคม เปลี่ยนตัวเองนะคะ คุณไม่เปลี่ยน ทั้งราหูและพระเสาร์จะบังคับให้คุณเปลี่ยน พฤหัสด้วย เพราะพฤหัสอยู่ในเรือนอเรศและปัตตานีมันต้องไปร่วมทำอะไรกับคนอื่นนะคะ เห็นไหมพฤหัสในเรือนอริก็ใช้หนี้เหมือนกันนะคะ นี่มันคือการเปลี่ยนตามวิถีบุพกรรมและวิบากกรรมเลย ดาวใหญ่ของคุณเนี่ยพาไปเปลี่ยนอะนะคะ เพราะฉะนั้นเปลี่ยน ถ้ามันมีเกณฑ์เปลี่ยน เปลี่ยน มันมีการเปลี่ยนจังหวะ เปลี่ยนชีวิตไป เปลี่ยนทิศทางการทำงาน เปลี่ยนเจ้านาย เปลี่ยนสถานะ เปลี่ยนตำแหน่ง เห็นไหม เปลี่ยนจากคนมีหนี้เป็นคนปลดหนี้ เป็นคนปลอดหนี้นะคะ หรือบางคนนะคะ ช่วงระยะเวลาเนี้ย มันมีเกณฑ์ของการได้เพิ่มพูนประสบการณ์น่ะ มันได้มองเห็นว่า แอดจะบอกแบบนี้นะคะ ราหูจะอยู่ตรงนี้ทุก 18 ปี ถ้าเจ้าตาอายุสักประมาณ 50 มันจะนึกได้แหละ 50 หรือ 40 ก็ได้ 18 คูณ 2 ก็ 36 อ่ะ แอดว่า 40 อ่ะ ประมาณ 40 คุณจะจำได้ว่า 40 กว่า จำได้ว่า 18 ปีก่อนหน้านี้ของคุณเนี่ย คุณพลาดเรื่องอะไร บางคนมองว่าถ้ารู้อย่างนี้นะ แอดจะเรียนให้มากๆ ปีนี้ก็ยังเรียนทัน มันจะไปเรียนคอร์สสั้นคอร์สยาว มันจะปรับปรุง จะเปลี่ยนแปลง จะอย่างงู้นจะอย่างนี้ เพื่อที่จะพูดกับแอดในอีก 18 ปีข้างหน้า ถ้าแอดยังนั่งทำนาย แล้วก็ตำน้ำกินอยู่อ่ะ ก็จะบอกเจ้าตา เจ้าตาจะมาบอกแอดว่า ครั้งนี้ไม่พลาดเลยแอด ก็ขอให้จับให้มั่นคันให้อยู่กับเรื่องของโชคลาภความสำเร็จที่ราหูเข้ามานะ แหมฟังมาถึงตรงนี้ ลัคนาราศีมังกรบอกว่ามันดีเกินไหมแอด ทำไมคลิปนี้ไม่มีให้เรื่องระวังมา ก็บอกมาเป็นระยะระยะนะ ถ้าตั้งใจฟังดีๆ มีเป็นระยะระยะ ดาวมี2ด้าน เพราะฉะนั้นต่อจากช่วงนี้ไป แอดจะพูดเรื่องระวังตั้งรับแล้วนะ โชคลาภมากมายเลยเมื่อกี้นี้ อีกตำราหนึ่ง ราหูเป็นสองศัตรูสนิทใส่ความผิดให้วายปาน คนใกล้ชิดทำเรื่องให้เดือดเนื้อร้อนใจ หรือเจ้าชะตาไปไล่ใช้หนี้แทนเขาหรือเขามาสร้างความวุ่นวาย กับคุณในเรื่องของคำพูดมาเจรจาอ่อนหวานแต่มาขอเงินทองมาพึ่งพาเรื่องเงินทองมาอยู่บ้านคุณมาทำโอ้ยสร้างความวุ่นวายให้ชีวิตเคยอยู่กันสองคนผัวเมียปรากฏว่านี่กับพี่นั่นกับน้องลุงลังกันเข้ามา มีโอกาสนะคะ ราหูเป็นสองต้องวจีราหูค้นทรัพย์แม้เป็นเกษตราธิบดีแอดก็ข้ามคำทำนายนี้ไปไม่ได้เช่นกัน แอดถึงบอกในตอนช่วงแรกไงว่าเจ้าชะตามีเกณฑ์ใช้หนี้นะเกิดอิสรภาพทางการเงินเพราะมันคือทิศทางที่ดีไง นะคะเมื่อฟังแอดอะเจ้าชะตาจึงต้องระวังไงจัดระเบียบในเรื่องการเงินอันมีผลจากพระราหูเช่นกันว่ามันเป็นช่วงระยะเวลาที่เงินเข้าหาเงินเก่งนะคะหาเงินได้แล้วทำอย่างไรต่อไป คนไม่มีหนี้ต้องจัดระเบียบต้องเก็บ ต้องพยายามทำให้มันงอกเงยส่วนคนเป็นหนี้ต้องใช้หนี้ถ้าคุณห่วงหนี้คุณจะทุกข์นะคะคนที่สุขในการใช้หนี้คือคนที่ค้นพบว่าเฮ้ยไม่มีหนี้คือลาภอันประเสริฐฉันหลุดพ้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะและนี่ก็คือวิบากเช่นกันติดหนี้ไว้ไม่ใช้เขาเนี่ยหาได้หาเอาไม่คืนเจ้าหนี้ราหูค้นทรัพย์จะแผงฤทธิ์นะคะ เพราะคุณใช้ทรัพย์ไปไม่ถูกที่ไง เงินทองที่คุณหามาได้อะอยู่ดีๆนะ ถ้าคุณไม่ใช้หนี้แบบมีหนี้แล้วไม่ใช้หนี้แต่หาเงินได้เยอะแยะเลยเพราะช่วงนี้มันเป็นช่วงของการกอบโกยใช่ไหม รับรองเลยว่าอยู่ดีๆเงินหายแวบ ไม่ใช่เงินหายไปแบบมีคนขโมยนะมันหายแวบไปจากเรื่องมีเรื่องต้องใช้ และแน่นอนมันจะลามปามไปถึงพระเสาร์แน่ คือเสียเครดิตเสียชื่อเสียง แม้ว่าตอนนี้ดาวประจำตัวของคุณเดินหน้ากำลังสร้างชื่อเข้าสังคมอยู่ในเรือนสหัชชะ แต่แอดบอกเลยว่าวิบากกรรมจากการกระทำหนึ่งย่อมส่งผล สร้างเรื่องราวเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งในชีวิตเราแน่นอน พฤติกรรมไม่ใช้หนี้ย่อมส่งผลถึงชื่อเสียงเรา นะคะ เสียเครดิต เสียคำพูดเสียความน่าเชื่อถือ ถึงตอนนั้นเนี่ยอยากรู้ว่าเป็นอย่างไรก็ต้องไปตามดาวศุกร์ ว่าอยู่ในเรือนใด ถ้าอยู่ในเรือนดีอะถึงเบี้ยวนี่ก็ไม่เสียเว้ยเอาตัวรอดได้ นะคะแต่แอดบอกแล้ววิบากกรรมหนึ่งจะส่งผลไปในเรื่องราวของเราอีกหนึ่งเรื่องแน่นอน แต่ถ้าพระศุกร์คุณตกเรือนร้ายอริมรณวินาศก็บอกเลยว่าคุณพังกว่าเจ้าหนี้แน่นอน นะคะ ชาวลัคนาราศีมังกรคุณมีข้อเสียอยู่นะการที่ราหูเป็นเกษตรเขาเรียกว่าหุนหันพลันแล่นมีเกณฑ์ปึงปัง นะคะรับราหูในเรือนเกษตรนี้ โอ้โหแอดทำนายมาดี ฟังแค่ช่วงดี ลืมฟังตอนระวังตั้งรับด้วยอาคิดสั้นลาออกจากงาน มีเกณฑ์ออกจากงานนะ ชาวลัคนาราศีมังกรมีเกณฑ์ออกจากงาน เปลี่ยนแปลงงาน ทั้งด้วยความโมโห ทั้งด้วยวาระ หรือทั้งการไต่ตอง เพราะฉะนั้นมันมีเกณฑ์บวกเกณฑ์ลบอย่างนี้ค่ะ ถ้าเจ้าชะตาคิดดีๆอ่ะ แอดมักจะบอกว่าราศีมังกรมักจะได้ดีตอนอายุ 45 บวก 50 บวก เพราะฉะนั้นบางคนในห่วงเนี้ยอาจจะถึงช่วงเวลาใกล้เกษียณ หรือมีเกณฑ์เกษียณก่อนกำหนดที่เริ่มมีโปรโมชั่นมาแล้ว ถ้าเกษียณก่อนกำหนดได้อะไร ถ้าอันนี้ได้อะไร ถ้าลาออกช่วงนี้เป็นยังไง อย่างเงี้ยค่ะ แอดจึงมองว่านี่เป็นเกณฑ์บวกลบนะคะ และด้วยความคิดและมุมมองอ่ะ บางคนเกษียณก่อนกำหนดแล้วสำราญใช้หนี้ใช้สิน แต่บางคนเกษียณตามระยะเวลาไม่วางแผนเป็นไง แม้จะใช้หนี้ใช้สินได้ แต่ก็รู้สึกว่าตัวเองหมดคุณค่า หมดตำแหน่ง หมดอำนาจหน้าที่คุณเคยเห็นไหม คนลาออกจากงานมาหงอยซึมเศร้า มีอยู่ที่วิถีคิด วิบากกรรมทางความคิดดลให้คุณคิดนะคะ ส่วนเกณฑ์ของคนลาออกเปลี่ยนงานมีไหมมี เจ้าชะตาต้องพิจารณาอย่างนี้ อาจจะบอกให้คุณพิจารณา ในกรณีที่คุณแบบอยากลาออกปุ๊บปั๊บเลย คุณจะรับโชคไหม คุณต้องพิจารณาก่อนว่า ดาวราหูของคุณที่แอดเล่ามา มันมีทั้งดีและไม่ดี เอาจริงๆมันเริ่มส่งผลละ ต่อให้มันจะเปลี่ยนเดือนพฤษภานะ เริ่มมองเห็นทิศแล้วว่าคุณจะอยู่ในข่ายดีหรือข่ายไม่ดี ส่วนใหญ่ถ้าตกในข่ายที่ต้องระวังตั้งรับตามวาระที่แอดบอกในช่วงหลังเนี่ย ดาวราหูของคุณเนี่ยในพื้นดวงเกิดมักจะไปตกอยู่ในอริมรณะวินาศ หรือในตำแหน่งที่มีดาวพื้นดวงเกิดขัดแย้งเป็นคู่ศัตรูกันนะคะ มันก็จะมาทิศทางหลังที่แอดเล่าให้ฟัง หรือในเรือนเนี้ยมีดาวที่ขัดแย้งเป็นคู่ศัตรูอยู่นะคะ ซึ่งสำคัญเหมือนกัน แต่แอดจะบอกงี้ว่า ราหูเป็นความรุ่มหลง กระดุมพระก็เป็นเรื่องคำพูดและการเงินเช่นกัน ดังนั้นมันจึงมีเกณฑ์ที่คุณ คนที่คุณไว้ใจ คนที่คุณรักใคร่ คนที่คุณนับถือเป็นพี่เป็นน้องนะคะ เป็นญาติสนิทนะคะ มีโอกาสเข้าหาคุณด้วยหวังอะไรจากคุณเช่นกัน ต้องบอกว่าคนเหล่านี้มันสังเกตง่าย แต่คุณอาจจะใส่แว่นตาสีชมพูอยู่ เขาปิ้นป้อนกระล่อนหลอกลวงนะคะ แต่หรออะไรคุณก็ไม่ทัน บางคนอยากได้ผลประโยชน์จากคุณก็มาทำคุณงามความดีอะไรใส่คุณ มันจะไปเข้าตำราอะไรคะ ราหูเป็นสองศัตรูสนิทใส่ความผิดให้วายปราณ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมังกรฟังแอดดีๆ ไม่ต้องตกอกตกใจกับเกณฑ์ระวังตั้งรับที่แอดพูดนะคะ เพราะคุณได้ฟังทั้งหมดแล้วว่ามันจะเกิดเหตุการณ์คร่าวๆประมาณนี้ ที่สำคัญเพราะดาวพื้นดวงหรือเจ้าเรือนเกษตรของคุณคือพระราหูนั้นแข็งแกร่งที่สุดในปฐพีในรอบ 18 ปีที่ผ่านมา นะคะ ต่อให้เป็นการีหรือดาวตั้งรับไม่ดีตกอริวินาศมรณะทุกสถานภพหรือมีดาวคู่ศัตรูคุณก็ยังพลิกกลับไปได้ด้วยการเป็นทุกขลาภ หาเงินเก่งใช้เงินเก่ง หรือรวมถึงเจ้าชะตาสร้างหนี้สินจากความมั่นคงไง ซื้อบ้านซื้อรถอ่ะ ดีใจกี่ช่วงสุดท้ายมานั่งส่งมันเป็นหนี้ระยะยาวไง แต่มันได้ความมั่นคงไหมได้อีตอนผ่อนนี่แหละ ดวงมันจะมีขึ้นมีลงเสามันจะมีเดินหน้าถอยหลังเหนื่อยหน่ายท้อแท้ใจก็ว่ากันไปตามจังหวะดาว แต่คุณได้อะเห็นไหมมันยังอุตส่าห์ได้ สิ่งที่แอดจะบอกคุณก็คือว่ารอบคอบรัดกุมทั้งการใช้ชีวิตใช้เงินใช้ทองใช้คำพูด นะคะในห้วงราหูอยู่ตำแหน่งนี้บางคนนะ โอ้โหหาเงินได้แต่ราหูเกษตรคุณเป็นยังไงรู้ไหมคะ สุดจะขี้เหนียวกับตัวเองไม่ใช้เงินกับตัวเองเลย แต่หมดไปกับใคร บุตรหลานบริวารภรรยาสามีของตัวเองเป็นไงคะปู่ป่าป่าใช้ไปกางเกงในย้อยหยดแต่ของภรรยาของสามีจะต้องแบบแพงๆบางๆนะคะตัวเองใช้อะไรใช้แป้งบิลลี่ฮิตส่วนของภรรยาของสามีต้องเป็นแป้งมียี่ห้อ นะคะแพงแค่ไหนจัดไป เห็นไหม เนี่ยถึงบอกว่า ให้ใช้ชีวิตให้ดี ดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยดูแลบุคลิกลักษณะเพราะว่าเป็นปีที่แอดบอกคุณว่าคุณจะต้องขายตัวเอง ขายบุคลิกขายความน่าเชื่อถือขายคำพูดนะคะขายความรู้ความสามารถนะคะ เป็นคนที่ พูดเก่งพูดดี นะคะมีสติในการถ่ายทอดเรื่องราวเนี่ย ปีนี้จะต้องเป็นแบบนี้นะคะเจ้าชะตานะคะดาวราหูเป็นตัวแทนของพลัง ที่ทรงอิทธิพล เพราะฉะนั้นแอดจึงเล่าผลกระทบของดาวเนี้ย ที่มันเป็นทั้งเรื่องดีและเรื่องที่คุณต้องระวังเพราะมันเป็นอะไรดาบสองคมคมไหนจะหันใส่เรานะคะทั้งหมดทั้งมวลมันขึ้นอยู่กับตำแหน่งและบริบทของดวงชะตา ขึ้นอยู่กับวิบากกรรมสิ่งที่คุณกระทำในปัจจุบันอดีตมันจะเป็นผลในอนาคตถูกไหมคะ การวางแผนชีวิตและการดำเนินชีวิตขอให้ชาวลัคนาราศีมังกรต่อจากนี้ไป ระมัดระวังตั้งสติให้ผุดผ่องประคับประคองศีลห้า จะช่วยให้เจ้าชะตาเนี่ยสดใส มีพลังมองเห็นทางสว่างที่จะสามารถนำพลังของดาวราหูมาใช้ในทิศทางที่เกิดประโยชน์สูงสุด ส่วนเจ้าชะตาที่อยากไหว้ราหูและถามแอดเข้ามา ไหว้ได้ไหมแอดไหว้ราหูได้ไหมไปวัดนั้นวัดนี้ไปไหว้ได้ไหมแอดตอบได้ค่ะว่าทำอะไรสบายใจขอให้ทำ จะไหว้ราหูหรือจะปฏิบัติบูชาถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ทั้งหมด ในส่วนของแอดเนี่ยแอดมองว่าปฏิบัติบูชาฟังยากแต่ไม่ยากนะคะ ทุกครั้งที่คุณทำคุณงามความดีทำกรรมดีแล้วเว้นกรรมชั่วได้ แล้วเว้นการผิดศีลห้าได้ นั่นถือถวายเป็นกุศลที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านสั่งสอนเรา บางคนบางจังหวะดาวราหูเป็นกาลกินีจรดาวตั้งรับไม่ดีกังวลเหลือเกิน แอดจะบอกว่าแอดก็เป็นหลังมีนาเนี่ยแอดราหูเป็นกาลกินีเลย นะคะ ถ้าทุกข์ใจทำในสิ่งที่แอดทำไม่ได้เลยแอดไม่ทำไม่ได้คือบริจาคเลือดเพราะแอดเป็นไทรอยด์เป็นพิษมันไม่ได้ตลอดชีวิตแต่เจ้าชะตาก็สามารถจะบริจาคเงินช่วยเหลือสภากาชาดไทยที่เขาไม่ออกแคมเปญอะไร นะคะหรือจะไปบริจาคเพื่อเด็กกำพร้าคนชราคนไร้ที่พึ่งตรงไหนสบายให้ทำตรงนั้นแต่ทำโดยอะไรโดยละเอียดรอบคอบรัดกุมว่าเงินของเราจะไม่ไปต่อยอดให้มิจฉาชีพ เงินของเราจะไปต่อยอดให้บุญให้กุศล นะคะหรือจะปฏิบัติบูชาทำสมาธิอยู่ที่บ้านจะไปวัดป่าจะไปปฏิบัติจะไปบวชชีพราหมณ์อะไรก็แล้วแต่ เอาเป็นว่าแอดเป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีมังกรนะคะประสบความสำเร็จรับโชคเต็มๆจากดาวราหูถ้าใครมีจังหวะราหูส่งผลไม่ดีก็ขอให้ก้าวผ่านแก้ปัญหาง่ายตั้งรับสิ่งยั่วยวนในทิศทางร้ายไม่ทำกรรมชั่วเพิ่มเพื่อเพิ่มวิบากกรรมดำนะคะ ขอให้ใช้ชีวิตทำคุณงามความดีนะคะใน ต่อจากนี้ไป นะคะขอบพระคุณสำหรับการสนับสนุนนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสมัครสมาชิกช่องแชร์คลิปส่ง Super Thanks พบกันใหม่คลิปหน้าในราหูกระทบดาวพื้นดวงเกิดอาจจะทำให้ฟังนะคะจริงๆอาจจะต้องไปถามก่อนว่าอยากฟังไหมนะคะแต่สำหรับชาวมังกรแอดเชื่อว่าคุณอยากฟังแน่นอนนะคะและพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ